แล้วก็ถึงเวลาที่เราต้องลงเจ้าพระเอกนะเจ้ากุ้งดีดขันนะลงไปในตู้เลย ตัวนี้มันจะมีชื่อว่าเจ้าน้องอันบ็อกนะ ส่วนปลาบูเนี่ยยังไม่มีชื่ออยากให้ทุกคนช่วยตั้งนะว่าจะชื่ออะไรดี ตอนนี้เขาลงไปแล้วทุกคนเขาก็ยังงงๆเดี๋ยวเขาก็จะทำการไปรื้อบ้านทุกอย่างเขาจะหาขุดรูของเขาเองครับผมเดี๋ยวต้องรอดูแล้วก็จะเอาเขามาปล่อยในตู้เลยนะเอาแล้วเอาแล้วมาเร็ว ก็อาการเนี่ยมาดูนะเขาจะเป็นยังไงบ้างก็ค่อนค่อนข้างที่จะแบบงงๆตื่นๆที่นะพอเพิ่งย้ายที่มาก็ พวกนี้นิสัยชอบขุดรูอมทรายนะอมแบบอมทรายไปบ้วนทิ้งต่างๆ เพื่อทำที่ทำหลุมอะเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วทุกคนเอาแล้วเขาก็เริ่มแล้ว ทำอะไรต่อนะ น่าจะอมทรายอันนี้ไง อมทรายแล้วทุกคนเห็นปะค่อนข้างที่จะน่ารักเลยนะครับ แล้วถ้าใครอยากดูขั้นตอนการตกแต่งตู้และการทำกอง ดี ไอ วาย สามารถดูคลิปวิดีโอด้านล่างได้เลยนะคะ ที่เขียนว่าจัดตู้ให้กุ้งดีดขันนะครับ ไปรับชมคลิปยาวกันนะ จัดไป